สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ ก็พามาดูทีมงานนะครับ วิ่งดินครับเป็นงานเท เทถม อาคารฝ่ายนะครับ แต่แปลกใจมากเลยครับทำไมน้องนนท์ไม่เห็นวิ่งกับเขาเลย เจ้าม้าขาว ทำไมไม่วิ่งกับเขาเนาะ น้ำมันหมดหรือเปล่า เอ๊เดี๋ยวเปิดดูน้ำมันหน่อยดิ มันไปไหนฮะ โอ้ แม่น้ำมันจะหมด ไม่เหลือน้อยจังเลย วันก่อนก็เติมไปเท่าไหร่ ก็เยอะอยู่นะ เอ๊ โกโบมันกินน้ำมันกว่าเดิมหรือเปล่า เกี่ยวไหมเนี่ย โอ้โห ดูน้ำ เสียวมากเลยครับ เนี่ย ดูความลึกอ่ะ เนี่ย ดูพื้นเนี่ย ดูความลึกเท่าไหร่น้ำนี่ น่าจะลึกแล้วนี่ น่าจะท่วมหัวครับ เดี๋ยวพาไปดูเส้นทางหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง ข้างใน <coughs> เสียบอย โอ้โห วิ่งสี่คัน เสียเวลาหน่อยครับ เพราะว่า ทางมันมีช่วงหนึ่งมันสวนกันไม่ได้ครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย แมคโครก็จะจอดรอหน่อยครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องขึ้นรถหรอก เนี่ย นั่นอะช่วงหน้ารถทอทงอะมันแคบตรงนั้นอะ จำกัดมากเลยครับเนี่ยเสียเวลา ตอนนี้อยู่ข้างในไม่มีรถนะครับ ตรงอาจารย์ชูไม่มีรถแมคโครแล้ว เฮ้ย เย้ไม่มีรถแมคโคร พูดเพชร ไม่มีรถดำแล้ว โอ้โหดูทาง เนี่ยเห็นไหม ยางตรงเนี้ย ถ้าใส่ดินเยอะมาเกินนะเรียบร้อยเลยครับ ทางเบะหมดครับ เราก็เลยใส่แบบ คือใส่แบบ เซฟถนนอะแบบถนอมถนนไว้อะ เนี่ยมันแคบช่วงนี้ครับ ดูครับ <coughs> เนี่ยถ้ามาช่วงนี้ก็สวนกันได้อยู่นี่ ข้างหน้านี้ เห็นไหม ตรงนี้น่วมหมดเลยครับ อือหือ โอ้ ถ้าฝนใหญ่มาอีกสักสองสามวันเรียบร้อยเลย เอ้ยดูดูดูน่วมหมดแล้วครับ มันอมน้ำหมดแล้วอ่ะ นี่ยังดีนะครับมีต้นยูคาช่วย รากยูคามันจะช่วยหน่อยครับ เนี่ย ถ้าไม่มียูคาเรียบร้อยเลย วิ่งไม่ได้แน่นอน ช่วงนี้มีงานก็วิ่งไปครับ หายาก บอกเลยว่างานมันหายากแล้วทุกวันเนี่ยหน้าฝนวิ่งไม่ได้แล้ว ขุดตรงไหนก็จมครับดูดู ดูรถต่อแต้ม น่าจะเปลี่ยนร่องหน่อยเว้ย โอ้ดีนะยังมีที่กลับรถ เฮ้ยเฮ้ยเอกเอกเอก เดินหน้าอีก เอกเอกเอก เอกลงไปเลยลงไปเลย <laughs> เอ้า สวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
ขอไปมาขอถ่ายขออนุญาตถ่ายครับ
อ๋อนั่นนะครับ ในต้นในทุ่งนานี่ถ่ายได้เลยครับ
ขอตามตามชื่อ
ตามสบายเลยครับ
ตามตามชื่อเลยเนาะ
ครับใส่ปุ๋ยให้เขาพร้อม โอ้โห ขี่หลังเสือสบายครับ เดี๋ยวถามนนท์ก่อนทำไมไม่วิ่งดินอ่ะ นนท์ทำไมไม่วิ่งอ่ะ
ประมาณหมด
ฮะ หมดอะไรเลยแท้ ฮะ
เติมมาห้าร้อย
เติมมาห้าร้อย เมื่อวานไปไหนมา ฮะ ไม่ได้ไปไหนเลยจะกลับมาอะไรดึกแท้ ฮะ กินข้าวอะไรดึกแท้ โอ้ เอามาดูครับ เจ้าสมพงษ์ครับ นี่ ร้องกินจาระบีหรือเปล่านั่นนะ โอ้ เมฟันหักเลย ฟันหักไปซี่หนึ่งครับ น่าจะโดนตอยูคาแน่นอนเลย ไม่ใช่หักแต่ฟันอ่ะหักทั้งเหงือกเลยอ่ะ โอ้โห หักทั้งเหงือกไหม ไม่หักทั้งเหงือกเลย อู้ แรงไม่แรงครับ แรงไม่แรงครับหักทั้งเหงือกเลยครับดูครับ อู้ดินแห้งดีมากเลยครับ ซอด ไม่ถือว่าช้าเท่าไหร่นะ โอ้โห เหงือกหักเลยอ่ะ สายโดนตอยูคาเนาะ โอ้แสดงว่าแรงเติบอยู่นี่ จนเหงือกหักอ่ะ ดูอ่ะ โอ้น่วมหมดแล้วตัวนี้ ไป ว้า ว้า ฝั่งโน้นจะแข็งหน่อยครับฝั่งทางโน้น ตรงนี้น่วมเลยเห็นไหม ระยะทางประมาณ สองร้อยเมตร วิ่งเที่ยวเรือห้าสิบบาทคุ้มไหม คุ้มบ่
หน้าวิ
น่าวิ่งอยู่เนาะ มันวิ่งง่ายเนาะ <coughs> อีแต่งานน้องเขาวิ่งสี่สิบห้าบาทเองยากกว่านี้อีก โอ้โหโอ้ส่งว้าวส่งว้าว ฝนตกมานี่ยากเลยนะนี่ น่วมหมด
เปิดน้ำแล้วเนาะ
ฮะ
ฝนตกมาเปิดน้ำไหลเข้านา
พอทงมาเจอทางน่วมครับ อือ
แล้วคันนี้
ฮะ
คันนี้เก็บไว้ป่ะ
ครับ คันนี้เก็บไว้ครับ สมบัติแม่ <coughs> สมบัติแม่ อู้เร็วได้นี่ไม่ธรรมดาได้เนาะ
ไม่ได้หาไม่ได้หาด้วยน้ำพักน้ำแรงหรอก
สมบัติแม่
คันนี้นะ
ครับ
ถ้าหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเดี๋ยวสงสัยไปแล้วใช่ไหม
เร็วไหมจานชาย
เร็ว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 
โอ้ไม่ธรรมดาได้นี่ ตักสบายๆเลยครับ จ้วงเอาจ้วงเอาเลย โอ้หมดหล่อเลยอ่ะ ฟันหล่อเลย ครับ จบงานนี้สงสัยต้องไปเสริมหล่อแล้ว อู้อ่ะ อู้ อู้
ว่าแต่เศรษฐีมาจากนอกแล้วมาซื้อเลยคันนี้
ครับ คันนี้แหละ
มาจากนอกแล้วมาซื้อ
ใช่ เอกเอกเอก
เขาแปลว่าอะไรเนี่ย
ฮะ
เขาแปลว่าอะไร
ไหน
เนี่ย
ไม่รู้เลย โอ้ ตั้งเขามาอีกแล้วนู่น เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทุกท่านขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับ ช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เราจะอัปเดต คลิปรถดั้มรถแมคโครให้ดูกันทุกวันนะครับ เนี่ยหน้ามาซิดเบ็ดมากเลยนี่ เมื่อกี้ ขับรถมาจากในหมู่บ้านเห็นเขา เห็นเขาตกเบ็ดได้ปลาเอ่อปลาช่อนข้อครับ แม่ลูกอ่อน ตัวใหญ่อยู่ นี่ เท่ากำปั้นผมเลยอ่ะเอ้ยเท่าเท่าแขนผมเนี่ย เออประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย โอเคครับอย่าลืมกดติดตามครับ กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปให้ดูทุกวันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ